สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Vanguards นะครับเราจะมาพูดถึง 5 ตัวละครที่ควรมีก่อนเฟดดิ้ง วันนี้จะมาพูดถึง 5 ตัวละครที่ควรมีนะครับแหมเมื่อกี้เฟดดิ้งขอไปด้วยนะครับ ว่าตัวไหนควรมีก่อนอัปเดต1จะได้เล่นง่ายๆนะครับ ไปได้ทุกโหมดเนาะ5ตัวละครนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่อลูคาดในนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าอลูคาดพี่รู้สึกว่ามันแอบหายากไปนิดนึงเนื่องจากว่ามีคนเรียกว่ารู้จักคนรู้จักพี่แล้วกันนะครับเขาสุ่มไป2ล้านเพชรแล้วก็ยังไม่ได้แต่ ID พี่ล่อมา2ตัวแล้วก็เลยงงว่าสรุปมันหายากหรือหาง่ายช่างมันนะครับเดี๋ยวพี่จะพูดถึงทั้ง passive แล้วก็ความสามารถรูปแบบการโจมตีของมันด้วยนะครับสำหรับ 5 ตัวละครที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำเอาไว้เล่นแบบสบายๆนะครับไม่ใช่ว่าเน้นติด meta แต่จริงๆตัวพวกนี้ก็ติดหมดเลยนะครับมันเก่งหมดเลยนะพี่ก็เลยมองว่าไอ้ตัวพวกนี้อนาคตเล่นสบายแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้าง 5 ตัวละครที่พี่จะแนะนำในวันนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวหายาก 2 ตัวนะครับตัวอื่นหาได้จากตู้หมดเลยนะครับนี่ก็เราได้อลูคามา 2 ตัวแต่ก็ช่างมันนะครับมาดูกันที่ตัวแรกดีกว่าแล้วก็พี่จะพูดถึง passive อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับเบจิต้านะครับเวจิต้าเบจิต้าแล้วแต่คุณจะเรียกแล้วกันในร่าง mythic เนาะตัวนี้นะครับตัวละครตัวนี้มีความสามารถที่ดีมากๆนะครับถามว่าดียังไงนะเนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครที่แอบ introvert นิดนึงแต่ก็เก่งนะครับในด้านของ passive การโจมตีมันเนาะนี่นะครับมันก็จะมีบอกว่ามันจะเพิ่มความเร็วการโจมตี 20% นะครับถ้าไม่มีตัวอื่นที่ชื่อว่าเบจิต้าอยู่ในวงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเบจิต้าด้วยกันเองนะใช้ได้เหมือนกันนะครับก็แปลว่าเบจิต้าร่าง rare กับเบจิต้าร่าง mythic เนี่ยเล่นด้วยกันได้นะครับเอโชเพิ่มเวลาการโจมตีก็จะไม่ถูกลดลงนี่เลยนะครับจริงเนี่ยเวลาร่าง EVO มันจะมีอยู่ passive หนึ่งอย่างที่พี่เคยจัด tier list ไปเลยก็คือตีเป้าหมายเดียวเพิ่ม damage 100% นะครับตรงนั้นเนี่ยพี่ไม่ได้เอามาให้ดูเพราะว่าตัวนี้ไม่ต้อง EVO ก็เล่นได้นะครับแต่ถ้าอยากให้มันแรงขึ้นก็แค่เอาไป EVO ส่วนรูปแบบการโจมตีของมันนั้นมีทั้งหมด4รูปแบบแต่พี่จะเอามาให้ดูแค่3รูปแบบเท่านั้นเพราะว่าพี่รู้สึกว่ารูปแบบสุดท้ายที่มันเป็นลาย AOE เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ รูปแบบแรกจะเป็น circle นะครับรูปแบบที่2ก็ยังเป็น circle อยู่ที่แต่ว่าใหญ่ขึ้นแล้วก็เหมือนจะฮิตเท่าๆกันหมดเลยนะครับแล้วก็รูปแบบสุดท้ายก็เป็น circle เช่นเดียวกันพี่จะขึ้นเป็นแปะแปะแปะไว้ให้เลยแล้วก็แปะ passive ไว้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะแบบเอ้ยพี่ตัวนี้มันเก่งยังไงครับตัวนั้นมันเก่งไงด้วยความที่ความสามารถของมันคือการวางขั้นเดียวนะครับเราตีประมาณ1,200เอ้ยไม่ใช่ตี1,200เลยค่าวาง1,200นะครับตีเป็นพันสองพันเลยถือว่าแรงมากถ้าใครทำ3ดาวบอกเลยว่าตัวนี้ระยะยาวแน่นอนแล้วก็เล่นได้นานแน่นอนนะครับมาดูกันตัวต่อไปนะครับตัวที่2นะครับตัวที่2ของวันนี้ก็คือเป็นน้องชาแฮอินนะครับชาแฮอินจะเป็นตัวละครที่หาได้จากตู้แล้วก็ EVO ไม่ยากด้วยนั่นเองนะนี่เลยนะครับความสามารถของมันคือเวลาไม่ EVO ขอพูดถึงไม่ EVO ก่อนเนาะมันจะมี passive ที่ติดคินะครับ 20% นี่อัตราติดคิเนาะแล้วก็เวลาตีบอส อัตราคิก็จะเพิ่มอีก 15% กลายเป็น 35% แล้วก็ damage คิก็กลายเป็น 50% ด้วยนั่นเองแปลว่าตัวนี้โคตรแรงนะครับหลังจากที่ EVO แล้วก็จะเป็นการเพิ่มอัตราการหลบหลีก 100% นะครับโจมตีทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นการทำให้เราตี slow ตี stun หรือว่าตีช้าลง ระยะน้อยลง damage น้อยลงนี่หลบได้หมดเลยนะหลังจากที่โดนตีแล้วมันจะหลบนะครับหลบแล้วปุ๊บมันก็จะทำ damage 65% ของมันที่มันทำได้และสามารถติด critical ได้ด้วยนะครับรูปแบบการโจมตีของมันมี 4 รูปแบบเหมือนกันนะครับหลายตัวที่เป็น Mythic Evo นี่มี 4 รูปแบบแทบจะหมดเลยนะครับอ่ะรูปแบบแรกเนี่ยจะเป็น Line AOE นะครับ Line AOE เป็นเส้นตรงที่พอใช้ได้แต่ว่าแทงฮิตเดียวนะครับรูปแบบที่ 2 จะเป็น Clone AOE นะครับ Clone AOE เป็นกรวยที่ใช้ถือว่าใช้ได้ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับตีประมาณ 2-3 ฮิตอันนี้พี่ยังจำไม่ได้นะขออภัยจริงๆไม่ชัวร์นะครับตอนนี้วงมันยัง bug อยู่ด้วย รูปแบบที่ 3 คือแบบกรวยนะครับแบบกรวย AOE เนาะกรวย AOE จะเป็นแบบแทบจะขวาดมอนได้เกือบครึ่งวงกลมเลยแต่ว่ามันแอบจะเล็กกว่านิดนึงนะครับแต่รู้สึกว่ามันก็ไม่ต่างจากครึ่งวงกลมมากนักนะครับและรูปแบบสุดท้ายจะเป็นเกินครึ่งวงกลมไปอีกนะครับไม่แน่ใจว่ารูปแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็น Light of the End เนาะตัวนี้บอกเลยว่าเป็นท่าที่ดีมากๆมันเกือบ Full AOE เลยแต่ว่าด้วยความที่เดี๋ยวมันจะโกงเกินเขาก็เลยให้มันตีแค่เกือบครึ่งเกือบ Full AOE นะครับอ่ะเรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะอ่ะ passive อย่างที่บอกไปเดี๋ยวพี่จะแปะเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยเผื่อใครแบบเอ้ยพี่ passive พี่ไม่ตรงหรือเปล่าเดี๋ยวพี่แปะให้เลยนะครับจบเลยเอาไปแปลกันได้เนาะอ่ะประมาณนี้สำหรับตัวที่2นะครับตัวที่2นี้บอกเลยว่าตัวพวกนี้ไม่ใช่ตัวที่2สิ5ตัวนี้บอกเลยว่าระยะยาวเล่นได้แน่นอนนะครับมาดูกันตัวที่3นะครับยังเป็น Mythic อีกเช่นเคยนะครับแต่เป็น Mythic ที่ advance ขึ้นมาอีกนะครับมันจะดูทำยากนิดนึงก็คือเจ้าอูซุยนั่นเองนะครับสำหรับอูซุยความสามารถของมันที่ยังไม่ EVO นะครับมันจะมีแค่ความสามารถเดียวก็คือการเพิ่มอัตราการหลบหลีกหลังจากที่โจมตีแล้ว 3% นะครับแล้วก็ damage ระยะเพิ่มขึ้นหลังจากที่วางด้วย 10% นั่นเองเนาะนี่นะครับการโจมตีแต่ละครั้งของมันเนี่ยประมาณ 3% แล้วก็หลัง EVO แล้วนะครับจะมีเป็นการเพิ่ม damage 10% ถ้าตีเป้าหมายเดิมนะครับก็สูงสุดอยู่ที่ 30% เนาะและอันนี้พี่อาจจะพูดผิดไปในช่วงที่เคยรีวิวหรือว่าอาจจะทำจัด tier list แล้วผิดนะครับก็คือมันจะเพิ่มความแรงโจมตี 2% ทุกครั้งที่โจมตีนะครับตรงนี้น่าจะนับเป็นการโจมตีแต่ละครั้งนะครับก็สมมุติมันตีครั้งขั้นแรกเนี่ยเป็น circle นะครับต่อให้ตีกี่ฮิตก็จะนับเป็นครั้งเดียวตรงนี้อาจจะข้อมูลผิดขออภัยด้วยเพราะว่าบางตัวที่มันตีหลายๆฮิตแล้วมันนับหมดเลยนี่พี่งงๆเหมือนกันนะครับตันสูงสุดที่ 30% ในการเพิ่มความเร็วโจมตีของมันนั่นเองเนาะตัวนี้ตีเร็วมากๆหลบบอสได้ damage แรงอีกโอ้โหเวอร์มากนะสำหรับตัวละครอูซุยนั่นเองนะครับมาดูรูปแบบการโจมตีมันบ้างนะครับรูปแบบการโจมตีแรกของมันคือ Circle AOE นะครับเล็กนะครับเล็กแต่แจ๋วนะฮะอ่ะเล็กช่วงต้นเกมแต่เก่งช่วงท้ายเกมนั่นเองนะอ่ะรูปแบบที่ 2 ก็จะเป็นแบบโคลนนะครับโคลน AOE อ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะถ้าจำผิดก็ดูตามรูปเลยนะครับมันจะเป็นแบบโคลน AOE ที่เหมือนน้องชาเลยนะครับตัวนี้คล้ายๆน้องชาแค่ช่วงต้นไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็รูปแบบที่3นะครับจะเป็น line AOE นั่นเองนะเป็นเส้นตรงนั่นเองนะอ่ะเฮ้ยพี่เรียก Circle หรือ Cycle เมื่อกี้โทษทีนะครับลืมไปแล้ว ในส่วนของ line AOE มันเนี่ยตีหลายฮิตนะครับละลายโล่มอนได้ฆ่ามอนได้สบาย และขั้นสุดท้ายนะครับ รูปแบบที่ 4 คือ Full AOE นั่นเอง ตัวนี้เป็นตัวละครหนึ่งที่ตี full และกะระยะดีมากนะครับ ในคลิปที่พี่เอามาแปะให้ดูอาจจะเป็น part ของ Marksman เนาะเพราะว่าไม่มี part อื่นนะครับ rerun ไม่มีขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ stat มันไม่ได้อาจจะตรงกับทุกคนอาจจะมีคนตีเร็วกว่านี้ตีแรงกว่านี้ระยะดีกว่านี้ก็ได้นั่นเองเนาะตัวละครนี้ meta ระยะยาวแน่นอนนะครับมาดูกันตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ 4 เข้าตัวรับกันบ้าง ตัวที่หายากขึ้นมาอีกก็คือเจ้าอีกริดนั่นเองนะครับอีกริดในที่นี้นะครับถ้ายังไม่ evo เนี่ยตัวมันค่อนข้างที่จะไปกัดแนวกากเลยนะครับแต่ถ้าหลังจาก evo แล้วแล้วก็เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเก่งเนาะความสามารถของมันก่อนที่จะ evo คือทำ damage บอส 25%เท่านั้นนะครับไม่มีอย่างอื่นนะแล้วก็หลังจากที่ evo แล้วนะครับก็จะเป็นการเพิ่ม damage 30%แล้วก็เพิ่ม speed 10%หลังจากที่วางแล้วก็กัน stun นะครับเน้นย้ำอีกทีว่ามันกัน stun ไม่ได้กันบอสโจมตีนะครับแปลว่าถ้าโดนพวกสถานะที่ทำให้ตีช้าลงลด damage ลดระยะก็ยังโดนได้อยู่ ถ้าเป็นบอสโจมตี แล้วก็ snare ติดด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็อีก passive หนึ่งที่เอาไว้ combo กับซงยูดูนะครับเวลาซงยูดู summon เงานะครับในแล้วก็วงเงาของซงยูเนี่ยเข้าระยะของอีกิตมันก็จะเพิ่ม damage แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นอีกนั่นเองนี่ตามนี้เลย20%ระยะ 10%ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนได้และอยู่เป็นเวลา 100 วินาทีนะครับส่วนรูปแบบการโจมตีของมันก็จะมีอยู่ประมาณ 4 รูปแบบหรือเปล่านะครับ4หรือ 5 เดี๋ยวพี่จะแปะให้ดูน่าจะประมาณ 5 รูปแบบนะเอ้ย4รูปแบบตัวดีนะครับแหมเกือบจำผิดแล้วอ่ะรูปแบบแรกจะเป็น line AOE เหมือนกันแต่ว่าฮิตเดียวนะครับเหมือนกันอะไรวะเหมือนน้องชาแต่ตีฮิตเดียวนะครับสำหรับเจ้าอีกิตนะรูปแบบที่ 2 ก็จะเป็น Circle AOE แล้วนะครับที่วงอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ใหญ่ใหญ่ในระดับหนึ่งใหญ่กว่าตัวอื่นในบางตัวนั่นเองเนาะรูปแบบที่ 3 ก็ยังเป็น Circle อยู่แต่ว่าวงใหญ่มากนะครับส่วนตัวพี่คิดว่าวงแบบนี้ใหญ่แล้วคือใหญ่แล้วนะเพราะว่ามันไม่เล็กนะครับตัวตีตัวตีและรูปแบบสุดท้ายรูปแบบการตีของมันจะเป็น Full AOE และก็ตีหลายฮิตด้วยนะครับตัวช่วงขั้นแรกๆมันดูตีไม่หลายฮิตนะแต่ว่าพอขั้นในท้ายเนี่ยตีหลายฮิตมากๆ แล้วก็ damage ดีมากนี่เนาะตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่หาได้ 2 โหมดนะครับตัวอื่นไม่น่าหาได้ 2 โหมดเหมือนตัวนี้นะก็คือเป็นบอสอีเวนต์กับเป็นในส่วนของ Play นะครับก็คือ Legend Stage นั่นเองเนาะโอกาสจะห่างกันประมาณ 1.725% นะครับก็เยอะในระดับหนึ่งเหมือนกันนะก็คือ Legend Stage X 3นะครับตอนนี้เหมือนด่านมันจะยากขึ้นด้วยก็ลองไปเล่นดู AFK ได้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครใช้มูมูมาโคหรือว่าไทนี่ทาร์คห้ามใช้ตัวคลิกนะ อ่ะประมาณนี้นะครับนี่เลยเนาะในบอสอีเวนต์ก็อยู่ 2%อ่ะนี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าแจ่มเลยนะครับสำหรับเจ้าอีกริดเนาะแล้วมาดูกันที่ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตึงมากๆ ก็คือเจ้าเรนโงคุนั่นเองครับถามว่าตัวนี้ตึงยังไงมันเป็นตัว damage ที่แรงที่สุดในเกมนะตอนนี้แต่ว่าเล่นยากนะครับ ตัวนี้เล่นยากมากนะอ่ะมาดูกันรูปแบบมาดูที่รูปแบบโจมตีแรกนะครับแหมแค่พูดแค่นี้นิ่งก็จะพันแล้ว รูปแบบการโจมตีแรกจะเป็น line AOE อีกแล้วนะครับโอ้โหหลายๆตัวตีลายเริ่มต้นเยอะมากนะครับแต่ว่าบางตัวก็เป็น circle ส่วนใหญ่เนาะเออก็ไม่มีตัวไหนที่วางแล้ว full เลยเดี๋ยวมันจะโกงไปเนาะการโจมตีขั้นแรกมันจะเป็นแบบ line AOE นะครับเป็นเส้นตรงที่ตีพิษเดียวแล้วก็แต่ว่าติด burn นั่นเองเนาะรูปแบบที่ 2 ก็จะเป็น cone AOE นะครับรูปแบบที่ 3 เป็น Circle AOE 2รูปแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลย ส่วนตัวพี่คิดว่าถ้าใครเล่นช่วงต้นเกมอัพเรนโงคุแค่โคลนก็พอนะครับขาดมอนได้ดีเนาะแล้วก็ circle มันในวงที่3เนี่ยแอบเล็กไปนิดนึง แล้วก็รูปแบบที่4นะครับเป็น line AOE อีกรอบหนึ่งแต่ว่าตีหลายฮิตแล้วก็ ลาย AOE มันใหญ่ขึ้นนิดนึงด้วยนะครับอ่ะก็หรือว่าเท่าเดิมก็ไม่รู้นะครับ และรูปแบบสุดท้ายนะครับที่อ่ะลืมพูดถึง passive มาเลยนะครับอ่ะก็มาพูดถึงตรงนี้พอดี เพราะมันเป็นรูปแบบสุดท้ายนะครับ ในการโจมตีรูปแบบสุดท้ายนะครับ ตัวละครนี้มันจะตีเป็นติดสถานะใหม่เป็น Potagori Flame นะครับมาดูที่ความสามารถ passive กันก่อนไหมเมื่อกี้ต้องพูดก่อนลืมพูดเฉยเลยนะครับ นี่นะครับ Attack ก็คือทุกการโจมตีนะครับ มันจะติด burn 30%นั่นเอง อันนี้ไม่แน่ใจว่านับเป็นฮิตด้วยไหมถ้าตีหลายฮิตจะติด burn บ่อยไหมอันนี้ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าจากที่ดูของเจ้าโอบิโตะก็น่าจะไม่นับนะครับ ก็คือฮิตติดแค่ฮิตแรกเนาะแล้วก็หลังจากอีโวแล้วก็จะถูกเพิ่ม2 passive เข้ามานะครับขั้นอันแรกก็คือเป็นไม่เรียกว่าอันแรกอันที่2แล้วกันนะครับอันที่2คือถ้าตีเป้าหมายเดิมจะเพิ่ม damage 5%ทุกครั้งที่โจมตีนะครับ ก็แปลว่ามันจะตีแรงขึ้นสูงสุด 20%นั่นเองนะครับนี่เห็นไหม up to 20%เนาะแล้วก็ Potagori นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานะหนึ่งที่เรียกว่า meta ของเกมเลยนะครับอ่ะนี่เลย หลังจากที่อัปเกรดขั้นที่ 11 หรือว่า Circle V ขั้นท้ายนะครับ จะเพิ่ม damage burn จาก 30%เป็น 50%นะ แล้วก็เป้าหมายที่ถูกตีในขั้นนี้นะครับ จะติดเป้าหมายเรียกว่าสถานะนะครับ หรือว่าสัญลักษณ์ดีเรียกว่าสัญลักษณ์แล้วกันนะครับ สัญลักษณ์ Potagori Flame ที่เพิ่ม damage burn อีก 25%นั่นเอง แปลว่าตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่รีด damage ตัวติด dot damage burn ได้เยอะมากๆนะครับ ก็แล้วแต่คนจะเอาไปเล่นละกัน แต่ว่าพี่มองว่ามันอาจจะเล่นยากในช่วงนี้อยู่ แต่ว่า 5 ตัวนี้ระยะยาวแน่นอนนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ 5 ตัวละครที่พี่มองว่าเก่งที่สุดณตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าตัวอื่นไม่ดี แต่ว่ามันอาจจะหายากไปนิดนึง หรือว่าอาจจะไม่ค่อยน่าเล่นนะครับ หรือว่าอาจจะต้องออกมา combo ยุ่งยาก พี่มองว่า 5 ตัวนี้คือเล่นสบายสุดแล้วนะครับ ใครที่คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ คิดเห็นแตกต่างไม่ว่าอะไรกันเนาะ อันนี้มันแนะนำเฉยๆนะครับ ไม่ได้บังคับให้คนมาเล่น ไม่ต้องแบบใครมีลูขาดพี่ผมมีลูขาดพอไหมพออยู่แล้วนะครับ นี่พี่แค่มาหามาเรียกว่าแนะนำตัวละคร 5 ตัวที่ควรมีก่อนอัปเดต1จะได้เล่นสบายในอนาคตนั่นเองเนาะโอเคอย่างที่บอกไปว่าเบจิต้านะครับมันจะ EVO ก็ได้ เราจะเอาปี EVO แล้วก็เล่นขั้นท้ายๆก็ได้ แต่พี่ไม่ค่อยแนะนำให้อัพขั้นท้ายเพราะมันเป็นลายที่ ขวานมอนได้ยากนิดนึงนะครับมันเล็กไปนิดนึงเนาะสำหรับเจ้าเบจิต้าแล้วก็มัน introvert เกินไป พี่ก็เลยมองว่าเล่นแค่ขั้นต้นแรกๆต้นเกมก็น่าจะเหลือๆแล้วนั่นเองนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 5 ตัวละครที่พี่มองว่าเล่นได้ระยะยาวแน่นอนนะครับแบกเราไปไกลๆได้ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยแป๊บๆมันจะตกนะครับอยู่ได้ยาวแน่นอนเนาะสำหรับวันนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับถ้าข้อมูลพี่ตรงไหนผิดไปหรือว่าไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้ลองแสดงความคิดเห็นกันดูนะครับพี่แบบเสริมข้อมูลกันได้เนาะแต่ว่าเรื่องคำพูดก็ระวังนิดนึงนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dead.